วันนี้ก็คุยกันเรื่องของอนาคตนะคะ ว่าเราจะหยุดหรือเราจะไปกันต่อสำหรับเรื่องของสิ่งที่ใช้คำว่าลูกไฟ ควัน เสียงตุ้มตาม เราใช้คำนี้ดีกว่านะคะ จากในทางของสิ่งที่มองไม่เห็นนะแล้วก็มารวมกับดวงเมืองนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีเรื่องที่ทำให้คนไทยเนี่ยยังจะต้องมีความตกใจแล้วก็มีความกังวลกันอยู่มากพอสมควรนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่แค่เรื่องของคำว่าสงครามนะ แต่จะเป็นเรื่องของจิตของคนที่ไม่ค่อยปกติออกมาทำอะไรให้เหมือนกับคำว่าอินจากการที่เราเล่นเกมกันเยอะเกินไป แล้วก็ดูหนังกันเยอะเกินไปด้วย เพราะฉะนั้นนะคะการใช้ชีวิตหลังจากนี้โดยเฉพาะเดือนสิงหานะคะ แล้วก็เดือนกันยาอีกสองเดือนนะคะ ถือว่ายังเป็นเดือนที่เรายังจะต้องใช้ชีวิตกันแบบระวัง อาจจะไม่ถึงต้องใส่เสื้อเกราะนะ แต่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องเดินไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยค่ะ ต้องมองซ้ายมองขวา ดูคนที่เขาแต่งตัวปกติกับคนที่แต่งตัวไม่ปกติถืออะไรแบบลับๆล่อๆด้วยหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้เนี่ยยังจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องคุมตัวเองให้อยู่ แล้วก็ดูซ้ายดูขวาเตรียมที่จะวิ่งหนีให้ทันด้วยค่ะ ถ้าถามว่าสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ น่าจะเพลาแล้วก็ดีขึ้นเมื่อไหร่นะคะ จากพื้นดวงของประเทศนะคำว่าดีจริงๆ หรือคำว่าสงบจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นช่วงประมาณเกือบๆเดือนพฤศจิกายนค่ะ